เป็นยังไงบ้าง
เออ
ถึงไหนแล้ว
คืออย่างนี้ฮะเรื่องการยุบกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือมันเป็นร่างของบางพรรคการเมืองที่เขา เขียน ว่าถ้าเทศบาลตำบลใด หรืออบตใดยกเป็นเทศบาลเมืองเนี่ย เขาก็ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่1 ปีแล้วก็ยุบ นะครับยุบ ดังนั้นตัวนี้ก็มันจะเป็นผลกระทบกับกำนันผู้ใหญ่บ้านของเรานะแต่เมื่อวันที่30 กันยาเราก็ได้ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ว่า ขออย่ายุบกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ที่ท่านนายกอภิสิทธิ์ คือตอนนี้เราก็พยายามที่ว่า จับตาดูว่า ร่างตัวนี้ที่เข้า รัฐสภาเข้าสภาแล้วเนี่ยเราจะจับตาดูว่าถ้าเขาหยิบขึ้นมาเมื่อไหร่ หรือสสคนไหนยกมือ ว่าให้ยุบกันในบ้านเราก็ 290,000 คนเราก็พร้อมที่จะ ขับเคลื่อน
ในส่วนของสวัสดิการกำนันผู้ใหญ่บ้านตรงเนี้ย
เรื่องสวัสดิการของกำนันผู้ใหญ่บ้านเราก็ พอใจส่วนหนึ่งครับแต่ที่นี่ว่าเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล นะก็เราก็ยังไม่ได้เต็มที่ แล้วก็สวัสดิการเรื่องการศึกษาบุตร เราเรียนเนี่ยแค่ม.6 แล้วก็แค่ปวช.เท่าเอง ก็อยากให้เพิ่มขึ้น ครับก็พูดตรงๆว่า ทางกระทรวงมหาดไทย อยู่ในร่างของรัฐบาลเขาก็พยายามที่จะ ช่วยเราอยู่แล้วนะครับแต่นี้ด้านงบประมาณแล้วก็เห็นใจทางรัฐบาลท่านนะ
อืม
แต่ที่เขาไปเคยผ่าน กับการยกร่าง
ที่มี เป็นผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยสมรรถนะในการที่จะนำพี่น้อง
ท่านสุวิทย์ พัทโรยางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร คุณชาติชายเทียมทิพย์เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีการประชุมสัญจร ท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน 17 จังหวัดภาคเหนือ และเพื่อนเป็นอย่างยิ่งที่ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดพิจิตรได้รับเกียรติให้9 พฤศจิกายนนี้ ดังนั้นในฐานะที่ชมรมพ.ศ. 2518 พ.ศ.
36 รวมระยะเวลา 18
ที่ในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำของราษฎรในหมู่บ้านตำบลนะฮะก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยหมู่บ้านหรือตำบลของเราก็จะกลายเป็นผู้ที่เสียเปรียบในสังคมนะฮะ จะกลายเป็นผู้ที่เสียเปรียบในสังคมเวลาไปติดต่อการค้า
ความจริงเขาเชิญให้มาบรรยายแต่คนดูกำนันที่บ้านยังเทศสภาไม่ไหว เลยต้องมาช่วยกันผู้ว่าราชการจังหวัดแสดงความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีความตรงมันง่ายไงมันง่ายใครก็ทำได้ แค่ยืนตรงเนี่ยถึงประตูผู้คนนะปรบมือเลยครับเราลุกยืนต้อนรับเลยปรบมือให้ท่านหนักหวั่นไหวเลยพอท่านมานั่งครับเราให้หยุดปรบ